หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เดี๋ยวเราจะคลายออกนะคะ ขณะที่คลายออกเนี่ยหันไปเจอใครปุ๊บยกมือไหว้เขานะคะ ขอบคุณเขาขอโทษเขาในงานนี้มันจะมีทั้งกระทบกระทั่ง ทั้งพูดไม่ดีสายตาไม่ดี แต่เราทั้งหมดก็ตั้งใจที่จะทำงาน2วันนี้ให้สำเร็จให้ได้ ดังนั้นอะไรที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตใจเรื่องของคำพูด อยากให้ทุกคนให้อภัยซึ่งกันและกัน ขอโทษขอบคุณ ค่อยๆคลายออกค่ะ คลายออกแล้วก็ยกมือไหว้คุณดินคนแรกเลยขอบคุณค่ะ
มีอะไรเรียกใช้ครับ